สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คืนลังนะคะ เขาชื่อว่า ชื่อเขตปลดปล่อยอะ เนี่ย ป้ายเนี้ยเขตปลดปล่อย แล้วก็จะมีแบบ เป็นปราสาทคืนลังเลยนะ แล้วตรงซ้ายมือเนี่ยก็จะเลี้ยงนกกระจอกเทศ เลี้ยงแกะด้วยนะคะ แล้วมันก็จะมีเนี่ยบ่อปลาตรงนั้นอะ แบบ เป็นบัวใหญ่ๆที่รู้สึกว่าเหมือนเหยียบได้เลยนะ คือวันนี้ฉันก็ไปเที่ยวมาแล้วสามที่นะ ตอนแรกก็ไปวัด ไปเจิมรถใหม่ แล้วก็ไป ไปวัดหลวงพ่อสมศรี แล้วก็ไป วัดป่าโคกมน แล้วก็ไปจวดจ๊าดนะคะ คือเราเห็นปราสาทสวยๆเหมือนการ์ตูนเทพนิยายแบบนี้เนาะ เราก็จะ มาพูดถึงเรื่อง เราจะรู้รู้ได้ยังไงคะว่า เออ งานที่เราทำอยู่อ่ะ มันใช่หรือเปล่า มัน ถูกต้อง มันเหมาะสม มันเป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆ หรือยัง อย่างนี้นะคะ มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ เป็นงานที่เราแบบใฝ่ฝันแล้วจะทำตลอดชีวิตจริงๆหรือเปล่า เราจะดูจากอะไร เราก็ดูได้จาก เรารู้สึกยังไงเวลาเราไปทำงาน เราอยากไปทำงานทุกวันไหม เราอยากให้ งานเลิกเร็วๆ หรือว่าเราอยากทำงานเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำแล้วมันก็มีความสุข เรารักเจ้านาย เรารักเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า เรา เราแบบ อยากมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าเราอยาก หยุดทุกๆวัน เราอยากทำงานที่รักทุกวัน หรือว่าเรา อยากให้คนสั่งงาน อยากมีแผนในการทำงาน อยากคอยคนอื่น มา จ้ำจี้จ้ำไชเวลาทำงาน ให้คนอื่นคอยบอกเวลาเลิกงาน เวลาเข้างาน อย่างเงี้ยเราชอบหรือเปล่า หรือว่าเราชอบมีอิสรภาพ เราอยาก บริหารงานเองทั้งหมด เราอยากวางแผนงานเองทั้งหมด ไม่ต้องมีใครมาวางแผนให้เราอย่างนี้นะ คือเราต้องรู้ว่าเรา ชอบในสิ่งที่เราเป็นอยู่จริงๆหรือเปล่า อ่ะจูนจะยกตัวอย่างจูนให้ฟังนะ คือจูนเนี่ย คือ ไม่อยากทำงาน อยากหยุดเสาร์อาทิตย์ ไปทำงาน บางวันน่ะ ก็ถูกเจ้านายแบบเร่งทำงานใช่ไหม เออ แล้วเราก็ร้องไห้ ร้องไห้เพราะว่าเรารู้สึกว่า เอ้ย เขาทำไมทำเราเหมือนเป็นหุ่นยนต์เลยอ่ะ เรา เขาสั่งงาน เขาไม่คิดถึงเราว่าเราจะแบบ เหนื่อย เราจะ ปวดหัว ทำเยอะเกินไป เกิดความเครียด เร่งงานเกินไป ไม่มีสมาธิ อย่างนี้เลยเหรอ เอาน้องหมา น้องหมา น้องหมาอยากมีส่วนร่วม เออ ใช่ไหม แล้วคราวนี้ คือเรารู้สึกว่า เจ้านายไม่เข้าใจเรา เพราะว่างานมันก็เร่งแหละ แล้วเราไม่ชอบงานอะไรที่มันมาเร่งๆอ่ะ มันรู้สึกไม่มีอิสรภาพอ่ะ รู้สึก มีความกดดันสูงอย่างนี้นะ เออ แล้วคราวนี้ รู้ชัดๆได้ยังไงว่าไม่น่าจะใช่งานนี้ ชัดๆเลยนะ ชัดๆก็ ร้องไห้ ก่อนออกจากงานก็คือ ร้องไห้ อยากขึ้นเงินเดือน เงินเดือนไม่พอใช้ ชีวิต เหมือนได้เงินเดือนแล้วก็อยู่ไปวันๆไปอ่ะ ไม่มีเก็บเลยอ่ะ ที่บ้านก็ไม่ได้ส่ง ลำพังตัวเองก็จะไปไม่รอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เหมือนว่าเรารู้สึกว่ามันมีงานที่ดีกว่านี้ เออ รู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนงาน รู้สึก ว่าถ้าเกิดว่าทำงานอื่นน่ะ มันน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะ เออ ก็แสดงว่างานนี้ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ เพราะถ้างานที่เราทำเนี่ยมันใช่อยู่อ่ะ เราก็จะไม่รู้สึกว่าเราอยากทำงานอื่น เราอยากเปลี่ยนงาน เราอยากเปลี่ยนที่ทำงาน อยากเปลี่ยนเจ้านาย แล้วการตัดสินว่ามันไม่ใช่จริงๆก็คือ อ๋อ มันร้องไห้อะ มันไม่มีความสุขอะ เดินกลับหอก็ร้องไห้ทุกวันอะ เออ จนคนที่คุมหอน่ะ ถามว่า ถูกไล่ออกเหรอวะสัน พอได้ฟังก็แบบจุกค่ะ ตอนที่เรายังเด็กอยู่อะ เออ มันสะเทือนอะ มันสะเทือนจิตใจอะ มันยังรับไม่ได้ ยังไม่สามารถให้ใครรู้ได้ว่า ฉันมีปัญหามากเลยนะ ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยแหละคือสิ่งที่จะตัดสินว่า สิ่งที่ทำอยู่มันใช่หรือไม่ใช่ ก็คือความรู้สึก ที่เราทำงานเนี่ยแหละ ถ้าเรารู้สึกว่า ไม่อยากเปลี่ยนงาน อยากทำงานนี้ตลอดไป รักเจ้านาย รักเพื่อนร่วมงาน ก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลย แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึก ทำไมกูต้องมาร้องไห้เสียน้ำตากับการทำงานทุกวัน แล้วเราก็ รู้สึก ว่าการลาออกมันคือความล้มเหลวของชีวิต อย่างเงี้ยเรามันใช่ไหมอ่ะเออชีวิตมันต้องก้าวไปข้างหน้ามันต้องเดินต่อไป มันจะมาจมปักกับ ที่เดิมแล้วก็มีความทุกข์ ในชีวิตหนึ่งที่เกิดมา จะ ให้ชีวิตมีความสุข ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้เลยเหรอ เราจะทำชีวิตให้ดีกว่านี้ไม่ได้เลยเหรอทำไมจะต้อง มาทนทุกข์ทรมานอะไรกับ ทำคนที่ทำให้เราเจ็บใจคนที่อยู่ด้วยแล้ว ไม่มีความสุขอะไรแบบนี้เหรออะไรเงี้ยเออแล้วก็จงตัดสินใจ เดินออกมางามๆแล้วก็บอกตัวเองว่ากูจะ ไม่ยอม ตกงานตลอดไปหรอก จะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าคนที่ ไล่เราออกมาคนที่ไม่ต้องการเราให้ได้อย่างนี้นะคะบอกกับตัวเอง แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำให้สุด ความสามารถที่เรามีจริงๆไม่ต้องไปมอง ย้อนอดีตกลับไปแต่ให้มอง อยู่ในปัจจุบัน ทำงาน ตามหน้าที่ ทำ ในสิ่งที่เรามีอยู่อะมองหาสิ่งที่เรามีความสามารถของตัวเองเรารักเราชอบทำอะไรอย่างนี้นะคะ เราทำในสิ่งที่รักน่ะ แต่เราทำไม่หยุดอ่ะทำไปเรื่อยๆอ่ะ วันหนึ่งอ่ะมันก็จะ เกิดเองแหละมันก็จะมีรายได้สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เองแหละค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่เท่านี้นะคะบ๊ายบาย
ดิมใส่คอนแทคเลนส์วันหนึ่ง หกถึงแปด ชั่วโมง หรือว่าบางวันเนี่ยมากกว่านั้นค่ะ เวลาใส่คอนแทคเลนส์นานๆเนี่ยจะมีอาการตาล้า ตาแห้ง ใช้น้ำตาเทียมเนี่ยหยอดเกือบเกือบทุกชั่วโมงเลยค่ะ
วันหนึ่งทำงาน สิบ กว่าชั่วโมงค่ะ แล้วก็อยู่กับจอคอมทั้งวันเลยค่ะ บริเวณที่พี่นั่งเนี่ยแอร์ลงด้วย ลมก็จะแรงกว่าปกติด้วย ก็แน่ๆเลยที่ตามมาคือตาแห้ง แห้งแล้วก็ล้า เราก็ต้องคอยขยี้ตาบ้าง
จากบ้านที่ทำงานเนี่ยครับก็จะมีระยะทางประมาณเกือบยี่สิบกว่ากิโลนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงในการขับขี่มานะครับโดนลมที่ปะทะดวงตาโดยตรงทำให้เกิดอาการตาแห้งและก็ตาล้าครับ
หลังจากทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปนะคะ อาการล้าตาลดลงมากเลยค่ะ อาการตาแห้งก็แทบไม่มีเลยค่ะ น้ำตาเทียมเนี่ยดีไม่ได้หยอดเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งวันเนี่ย ดิมสามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้นานขึ้น
สิ่งที่ได้เห็นชัดๆเลยคืออาการตาแห้งของพี่ลดลงอย่างมาก เวลาที่เราตาแห้งมากๆเนี่ยพี่มีอาการปวดหัวร่วมด้วย พอทานตัวนี้ไปเนี่ยอาการปวดหัวของพี่ลดลง
หลังจากที่รับประทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าอาการตาแห้งตาล้าลดลงนะฮะสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับพอเดินทางกลับบ้านไปนะครับผมก็สามารถที่จะเล่นมือถือหรือดูทีวีโดยที่ไม่มีอาการของตาล้าเลยครับ
อย่าลืมดูแลดวงตาที่คุณรัก ด้วยความปรารถนาดีจาก กิฟฟารีน อควาเทีย